คนเนาะ วันนี้ก็มาอัปเดต งานอัปเดต ข้างบนเสร็จแล้ว พร้อมมุงพร้อมมุง อ่าจินตรา อ่าโยมแอน มาอัปเดต ความคืบหน้าในการทำศาลาเนาะสร้างศาลา ปฏิบัติธรรม อ่างเสือนอนเนาะ ข้างบนก็ เสร็จแล้วนะ เหลือข้างล่างทีนี้ เหลือข้างล่าง อ่า สะดุดไหมวันนี้ อ่าโยมนานานาแม่ชีโอ้ย <laughs> แม่ชีอิว แล้วก็ใครอีกเนี่ย
ยางตายย่อยแล้ว
สจสจเนาะ มาดู ศาลาเนาะวันนี้ ศาลาปฏิบัติธรรม ช่วงหัวค่ำ ช่างก็ดำเนินการก่อ ข้างบนก็เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วด้านบน เหลือ นิดๆหน่อยๆก็จะได้มุงแล้ว ด้านข้างก็เกือบจะเสร็จเนาะ
เอาแต่ตัวทีมงานออกมา
ก็ทำมาแล้ว เกือบยี่สิบวันแล้วเนาะเกือบยี่สิบวันที่ไหนที่อ่างเสือนอนเนาะกาฬสินธุ์ ที่อ่างเสือนอนกาฬสินธุ์เนาะ สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ สัญญาณสะดุด เหล็กเต็มเลยเนาะ ใช้เหล็กเยอะมาก
ตัดเหล็กเส้นเขียวได้ไหมซื้อมาใหม่ได้วัน เอ๊ะลืมอีกแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วเนาะ ข้างบนเสร็จแล้วเนาะจอมจอมจอมแหลม อีกไม่นานก็จะได้มุงแล้ว เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปด้านในแล้วเนาะวันนี้มาอัปเดตงานให้ดู อัปเดตงาน ช่างก็ทำลาย ทำมาก็เกือบยี่สิบวันแล้วเนาะ ช่างเขาเริ่มทำมา เกือบเกือบยี่สิบวันแล้ว
ซุ้มอันลวดเตรียมอยู่กระเป๋ายังบ้าน
อ่าสาธุอนุโมทนากับโยมนาเด้อ
บ่ลวดมันหด เด้เด้เด้ บ่อันซุ้มนั่นเด้ ที่มัน ไม่รู้ครับ
เหล็กเบิดหลายอีหลีเหล็ก เป็นมัดหลายมัดละ
จั่วจั่ว
ไม่สะดุดเนาะ สะดุดไหม วันนี้ก็มาอัปเดต ให้ดู ความคืบหน้า เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้วเนาะ ก็อนุโมทนากับทุกท่านเด้อที่ร่วมบุญมาเนาะ ท่าน ทุกท่านทุกคนนะ ที่ได้มีโอกาสร่วมบุญกันเนาะ ในการสร้างเอาโยมชนระดา ก็โมทนาเนาะ ใกล้จะสำเร็จแล้ว อีกไม่นานก็คงเป็นรูปเป็นร่างนะขึ้น โครงเสร็จแล้วก็มุงเนาะไม่สะดุดเนาะ ขึ้นโครงเสร็จแล้วก็มุง เราก็จะใช้งบประมาณอยู่หนึ่งล้านสองแสนบาทนะ ท่านใดอยากร่วมก็ยังร่วมทันเด้อ ยังร่วมบุญทันอยู่ ก็จะทำให้เสร็จ ภายใน สามเดือน ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่า ต้องลองดูนะ สามเดือนต้องให้เสร็จ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้วเนาะ ก็อนุโมทนาด้วยกันเด้อ มาอัปเดตงานให้ดูเนาะ อ่ะไปเข้าไปข้างในกันเนาะ วันนี้ก็มาดูงาน อ่าสาธุโยม สุดารัตน์ ให้จะพาเข้าไปข้างในละ ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศไปด้วยเนาะ ชมบรรยากาศไปด้วย นี่คือทางวัดนะ นี่คือ โซนกุฏิแม่ชี ก็มีแม่ชี ทำสวน โอ้ปลูกยาวเลย ก็มาชม นี่เป็นพื้นที่วัดหมดนะ ก็มาศาลา แล้วแม่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ
ข้างหลัง
<laughs> นี่คือโซนแม่ชีเนาะ ยังปรึกษาหารือกันอีก
มันนานแล้วนะ มันนานแล้วนะ
อืม
ตั้งวัดมานาน
คือนั่งปรึกษาหารือกันแท้เนาะ
ปรึกษาหา
เอาเรื่อง มันเล่าเรื่องวัดกับอาหารของแต่ละวัด
บ่ โอ้
ไปอาบน้ำเถอะ จะได้เจอเรื่องกลม
อ่ามาได้แค่นี้เนาะสัญญาณไม่ดีสัญญาณไม่มี ช่วงนี้กุฏิก็ ว่างอยู่เนาะใครอยากมาบวชมาเด้อรีบรีบรีบ ว่างอยู่สามหลัง
เอาเลยท่านบิณฑบาตที่ไหน
มุมมุมนี้จะมีภูเขา นี่มุมนี้มีภูเขา มีภูเขาล้อมรอบ โอ้ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนใหญ่อุ้ยอิหยังคือไปซุ่มคักแท้วะ คือเฮ็ดซุ่มนอนคักแท้ โอ้ยพางพางบ่อำพรางบ่นี่หึ อำพรางบ่นี่หึ โอ้ไอ้อ้วนใหญ่เนี่ย ไอ้อ้วนใหญ่เนี่ย เออคือนอนหลีในภูมิใหม่แล้ววะ คือนอนหลีในภูมิใหม่แล้ววะ ไอ้อ้วนใหญ่ไอ้อ้วนใหญ่ ไอ้อ้วนใหญ่ ปากดำเบิดนะ นั่นเห็นกันละบาดเห็นกันละ อย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียด คือขาวเถอะวะ คือขาวเถอะ อย่าเบียดไหม อย่าเบียด โอ้ยหมอนี่ มาเบียดนี่นะ ถุงเงินมาแล้ว ถุงเงินมาแล้ว พระเอก เดินตามหลังต้อยๆเลยนะ เห็นแล้วเห็นแล้ว ถ้าเขารู้ว่าออกไปข้างนอกเขาก็จะวิ่งตามไป อันนี้เราออกไปตอนเขาเผลอ มีต้นไผ่ ต้นไผ่ ต้นไผ่ ต้น กิมซุง นี่หยังคือตามก้นครับ อยู่ซื่อบ่ได้เด้ยุงยุง นี่คือลานถ้ำเนาะ ลานถ้ำ ลานธรรมนะ มันก็มีท่อนั่งภาวนาเนาะ ช่วงนี้ก็จะบรรยากาศดีหน่อย ยุงก็ชุม ยุงชุม คือดินดำเนี่ยไม่เออกินขี้ดินได้หมอนี่ฮะ กินขี้ดินได้หมออ้วนนี่ บักเล็มเล บักเล็มเล หลังจากที่แต่งแต่งแต่งใหม่ละ แต่งใหม่หน้าอกก็จะไม่นูนพอดีสมส่วน เจ้าอ้วนตอนนี้อายุกี่ปีสามปีนะสามปีสามปีกว่า สามปีกว่าแล้ว สามปีกว่าแล้วหน้าตากำลัง กำลังเต็มเบา เจ้าอ้วนมาอยู่ตั้งแต่ เดือนสองเดือนนั่นแหละเนาะเขาเกิดมาได้เดือนสองเดือนเขาก็มาอยู่วัดละ ได้เดือนหนึ่ง ยี่สิบห้าวันนะเขามา ลานธรรมลานธรรม พระเอก <laughs> พระเอก อีกตัวหนึ่งมันอยู่บ่อน้ำพระอินทร์ ตัวหนึ่งเขาจะอยู่บ่อน้ำพระอินทร์ ตัวนั้นจะเป็นพี่ชาย บุญมี ตัวนี้มาอยู่อ่างเสือนอน บุญมีโหด บุญมีนี่ มาอัปเดตศาลาเนาะ อัปเดตการก่อสร้างศาลา ก็ไปได้เยอะแล้วเนาะ คาดว่าสิ้นเดือนนี้ก็จะได้มุงละ มุง อ่า สังสันไทยเนาะ มุงสันไทย มุงสันไทย ค่าสันไทยก็แสนกว่าบาท แสนกว่าบาทเนาะ บุญมีสีน้ำตาลใช่ไหม คะ หรือบุญ บุญมีตุ้ย บุญมี บุญมีตุ้ย บุญมีตุ้ยเนี่ยน่ามันจะพันเดียวกัน ไอ้บุญมีอยู่บ่อน้ำพระอินทร์ที่มันกัด <laughs> ที่มันกัดก้นพระนะนะ ที่หลวงหลวงตาสินทรัพย์ท่านเอาไปฝึก เอาไปเข้าค่ายทหารแล้วรอบหนึ่งแล้วบุญมีตัวนั้น เอาไปเข้าค่ายอบรมแล้ว แต่ว่าเอาคืนมาแม่ชีคนไหนบุเลี้ยง หน้าเขาจะดำครึ่งหนึ่งบุญมี หัวโตโต นี่น้องชายเขาเนี่ย แต่น้องชายไม่ดุไม่ดุเลยนี่ หน้าบื้อ ตัวนั้นจะเป็นเป็นพี่นะ เพราะว่าเป็นคอกเดียวกัน ตัวนี้จะเป็นน้องสุดตัวขาว บุญมีนี่จะอยู่ บ่อน้ำพระอินทร์ ชื่อบุญมีนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดหน้าเขาจะใหญ่ๆ อ่า หน้าดำดำขาว เอาวันนี้ก็คง ยังอยู่เจ้าค่ะ แต่ตัวสีน้ำตาลตายแล้ว โอ้ยังอยู่เนาะ ให้บุญมียังอยู่เนาะ สงสัยไม่ได้ออกมา พบปะคนไม่ค่อยออกกล้องเลย เพราะว่ามันโหด <laughs> มันโหด ได้ยินข่าวว่ากัดพระด้วย เอาวันนี้ก็คงสมควรแก่เวลาเนาะ ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ